สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเขาใหญ่โดยคันนี้เลยนะครับ เป็นรถบ้านรีสอร์ทรุ่นใหม่ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปโชว์ในงานกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของหลังรถกันนะครับ เราเปลี่ยนรถมาหลายคันมาก สุดท้ายเรามาจบที่กระบะหัวเดียวนะครับ แต่สุดท้ายเลยก็ของเต็มเหมือนเดิม โอเค ไปดูของกัน นี่ของกินนะฮะ โอ้โหถังน้ำแข็งใหญ่มากนะฮะ นี่นะ ข้างล่างก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์นะฮะ นี่เลยพิคันย่าของฮาวี่นะฮะ บอกเลยโคตรอร่อยเด็ดที่สุดนะฮะ ครัวคุณ100 วันนะครับ นี่มีสเต็กแซลมอนด้วยเดี๋ยวนี้เต็มพิกัดเลยนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะเปิดคลิปด้วยการมาที่จุดรวมพลนะครับ ที่ปั๊มคาเทคนครปฐมศาลายานะครับ เป็นรถบ้านรีสอร์ทอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เอาไปโชว์นะครับที่ ออกเดินทางกันครับ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มตรงนะ เดี๋ยวเราจะไปถึงที่จุดหมายปลายทางกี่โมงนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเรามีบ้านไปด้วยนะ นี่สมาชิกในคันนี้นะฮะ คุณชดา ฮานามาฮานามา โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ ขับรถมาได้ประมาณ กี่ชั่วโมงนะ ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนนะฮะแล้วเดินทางต่อไป เราขับรถบ้านนะครับ เราลืมปรับโช้คนะ รถมันเลยแบบนิ่มมากนะ ข้างในนี้นะครับ มันจะมีปรับโช้คอยู่ เดี๋ยวเราปรับไป8เลยฮะ ทั้งสองข้าง โอเค แล้วเดี๋ยวเราขับใหม่แล้ว feeling มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดินทางกันต่อ เฮ้ย กลับรถเหรอ กลับรถ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มพีทีนะ จากที่เราขับรถลงมาเมื่อกี้เราไปถามความรู้สึกพี่ๆเขากันนะ นี่เขาจอดรอเราประมาณครึ่งชั่วโมง พี่กินข้าวอ่ะ พี่เห็นยูเทิร์นไหม ผมไม่เห็นพี่
ออกมาหน่อยมันมียูเทิร์นถ้าชิดขวามันพาเข้ายูเทิร์นเราต้องซ้าย
ใช่ ผมไม่สายอ่ะ ผมเลยพี่ผมไม่เห็น ขับไปยูเทิร์นไกลมากเลย
อย่างเงี้ยแหละประสบการณ์
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปตท.ก่อนขึ้นเขาใหญ่นะครับ จะมีพี่ๆคาราวานหลายคันมากเลยนะครับ ที่จอดรอกันนะ นู่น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 เยอะแยะเลย นี่นะครับ ขึ้นมาบนรถก็จะเจอที่นอน2ชั้นนะครับสำหรับรถบ้านรีสอร์ท เจอทีวี เจอแอร์นะครับ เจอระบบไฟ นะครับ มีที่เก็บของนะฮะ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ มีประตูเปิดปิด มีถังเก็บน้ำ50 ลิตรนะครับ ระบบปั๊มน้ำนะครับ อ่างอาบน้ำนะครับ ชักโครกนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับระบบระบายอากาศนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับรถบ้านรีสอร์ทคันนี้เอาไปโชว์ที่เขาใหญ่นะครับ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับที่งานเขาใหญ่คาราวานนะครับ แล้วเจอกันคืนนี้ฝันดีครับบ๊ายบาย เราก็ตื่นประมาณ8 โมงนะครับตื่นโคตรสายเลย นี่ไปถ่ายน้ำมาใส่รถบ้านนะครับก่อนที่จะเข้างานนะครับเมื่อคืนมาถึงประมาณเที่ยงคืนได้แต่ว่านอนหลับประมาณตี 3กว่านะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราไป set up ในรถบ้านกันต่อครับ เราก็จะเอาสายที่เราทิ้งมาตรงนี้ มาจุ่มนี่นะฮะ สูบน้ำขึ้นโอเค ไปกันต่อนะครับ ตอนเช้านี้อากาศแจ่มใส PM ประมาณ500กว่า แดงเถือกทั่วประเทศครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงนะฮะงานคาราวานมอเตอร์โฮมนะ Thailand Meeting นะครับ2025นะถึงแล้วครับ โอ้โหนี่เวที สุดยอดเลยอ่ะยิ่งกว่า JDM อีกอ่ะที่งานล่าสุดที่ภูเก็ตนะที่ มูลค่ากว่า 50,000 ล้านนะใช่หรือเปล่าวะมั่วไปเรื่อยโอ้โหดูสิ โอเค โอเคได้สติ๊กเกอร์แล้วนะครับโอ้มีบูธขายของขายอาหารนะ สวัสดีครับ โอเคแล้วจะเข้ามานิดเดียวนะฮะก็จะเจอห้องน้ำ ห้องน้ำโอ้ มีหลวงพ่อด้วยดังโอ้ยแซวไม่ได้โอเคตัดดูที่ตัดก่อน ไม่เป็นไร โอเคตัดคลิปเลยเนาะ
มันโยกเยกอะดิ
อันนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้ feel นะนี่เราเข้ามาในบรรยากาศงานนะครับเปิดงาน ดูสิบรรยากาศพี่ๆคาราวานนะเยอะแยะมากเลยนะครับโอ้สุดยอดเลยอ่ะดูสิ เขาแบบ อันเนี้ยผมบอกเลยที่ชอบพี่ๆคาราวานมากที่สุดเลยคือมีสไตล์นะครับแล้วก็ สุดยอดเลยสิต่างคนต่างอยู่ในจุดของตัวเองนะครับแล้วก็ไม่เสียงดังแหกปากโวยวายนะครับผมชอบมากเลยคือทุกคนจะคุมโทนหมดในจุดของตัวเองสุดยอดมากเลยวงการนี้ มีแต่คนน่ารักมีแต่คนที่ดีเยี่ยมๆเลยนะครับทุกอย่างเขาคัดคนมาแล้วสวัสดีครับ แถวนี้เป็นสวัสดีครับ แถวนี้เป็นสวัสดีครับ ว้าวโอ้โหสิ สวยมากเท่มากแต่ละคนดูดิแบบ ครับอลังการ ดูดีมีสกุลบุญช่องนะ และที่สำคัญนะเราพูดไปเรื่อยนะเราเปลี่ยนช่องจากไปกับบ้านเป็นพูดไปเรื่อยนะ เดี๋ยวเราจะมา set up ติดตั้งรถกันนะครับไป โอ้ย
ขยะที่มันรวมกันอยู่เนี่ย น้องมาเวลจะใส่ถังขยะใบไหนบ้างต้องใส่ให้ถูกต้องนะคะ โอเค โอเค โอเค
อันไหนครับ หยิบมา ถึงอัน ฮึบ เล่นวนมาลุ้นอีกได้ ได้ครับไปเล่นวน
ขอบคุณครับกันเร็วขอบคุณครับกันเร็ว ตอนนี้เราจะเดินพาไปดูในงาน ตอนนี้เราจะพาทุกคนนะครับ ไปตลาดคนเดินนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ มาจะมีพวกร้านค้าขายของ ต่างๆมากันเยอะแยะมากเลยนะครับ จะพาทุกท่านไปชมกัน
เฮ้ยใส่แล้วเข้าท่า แต่ว่า
ท่านเรวัตด้วย
ดูเดี๋ยวลองอาจจะไม่จบเพลงนะ เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า พอ
ขอบคุณคุณอาเลียสมากนะครับ
น่ะกินไป อันนี้ติดเปรี้ยวอ่ะกาแฟกาแฟบูดป่าวะ
สำหรับงาน Classic Car Caravan นะครับ สนุกมากๆนะครับโอเคเดินทางกลับ วันนี้ไปกันต่อนะครับไป ตอนนี้เราเก็บสตรอเบอรี่นะครับเราจอดรถบ้านไว้นู่นนะฮะแล้วเราก็มาเที่ยวกันนะครับบอกเลยว่าวันนี้ แวะหลายที่แน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีสตรอเบอรี่อะไรน่ากินบ้างนะครับ ครับ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ โอเค แวะหาอะไรกินนะฮะนี่สมาชิกของเราหลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะออกมาจะอยู่เป็นเพื่อนยันถึงบ้านนะครับก็เรียบร้อยแล้วครับ5 นาทีหลับไปแล้ว ปากห้อยไหมปากห้อยเลย <laughs> นี่ปากแตกนะฮะ โอเคเดินทางกันต่อนะครับโอ้ยรถโคตรติดเลยฮะเขาใหญ่ เดี๋ยวเราต้อง จะแวะจอดนอนในปั๊มดีกว่านะครับรู้สึกเดินทางไม่ไหวแล้ว ไปหาที่นอนกันแอร์ติดเรียบร้อยนู่นอ้าวหลับไปแล้วเหรอโอ้โหขึ้นมาได้10 วิ กระโดดไปแล้ว โอ้โหหลับเลยโอเคนอนโอเคเดี๋ยวพักผ่อนก่อนเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับบ๊ายบายง่วงนอนไม่ไหว เดินเข้ามากระโดดเข้าไปเลยหลับไปเลยโอ้โห สุดยอดเลย
ตดใส่นะตดใส่ซะ
ตกใจ เอ้ยอะไรวะ หัวเหม็นจังจับหัวเหม็นมากเลยครับ หัวเหม็นมากเลยจับไปไกลๆเลยจับ เหม็นเหม็นหัว ติดจมูกเลยจับ ติด ไปหาอะไรกินไป เอ้ย ไหนเซเว่นอยู่ไหน เซเว่นไม่มีนี่เราอยู่ในปั๊มพีทีจับ นู่นมีแต่นู่น นี่เขาซื้อเมกาโน่ส้มมาอร่อยมากที่สุดเลย โอเคเตรียมพร้อมเดินทางกันต่อปิดระบบ โซลาร์เซลล์นะครับเรียบร้อย ล็อกประตู แอร์ปิดแอร์ไปแล้วเมื่อกี้ปิดระบบโซลาร์เซลล์ไปแล้วโอเคเดินทางต่อไปกัน โอเคครับตอนนี้เราก็ได้นอนเต็มอิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อเดินทางกลับ นครปฐมนะครับกับรถบ้านคู่ใจไปกัน3 คันนะครับไปกันเลยไป ตอนนี้ก็จะแวะ หากาแฟกินหน่อยนะฮะ จอดรถ พักรถสักหน่อย โอ เค